เอาบรรยากาศยามแลงมาให้เบิ่งคือเก่าละจ้า เลาะสวน เลาะสวน อันนี้ถ่ายเพียว พากย์เพียว พาเลาะสวน ก็ว่าหดอยู่เด้ดอก อันน้ำมันก็เหี่ยวเนาะ นี่ล่ะดอกเทียนข่อยเหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง เนี่ยบักม่วงเงี้ยวกำลังเป็นหน่วย แล้วก็สิได้ยินเสียงไดเด้อ ไดเสียงดังๆ นี่คือฟักทองจ้า มะเขือเทศก็ เขือเทศก็สุก สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง มะเขือเทศ นี่ล่ะ มะเขือเทศ ก็จะละหน่วยคุลูกีดีอยู่สิ มะเขือเทศ โชว์หน่อยสิลูก โชว์ความงามหน่อย เดี๋ยวพ่อเด็กมาตัดไปใส่ตู้เย็นพุ้น ทั้งพุ้นก็เหลืองเต็มเลย บักอือกำลังคานเครือ บักถั่วพูบ่ทันได้เป็นดอก บักถั่วพูบ่ทันได้จ่อดอก แต่ว่าฟักทอง บักอือน่ะนะ บักอือก็เป็น กำลังเป็น กำลังจับ อันนี้คือพริก พริกกำลังจ่อคือกัน โอ้ แต่บักเขือเครือมันดก เขือเครือดกเด้อพี่น้อง ดกดก ต้นผักกาดข่อยเหี่ยวเหี่ยว เมื่อวานน้ำมันบ่ค่อยไหล โอ้ บักเขือเทศหลายคัก สวนผัก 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 สวนผักข้างบ้าน นี่แหนแดง เพาะแหนแดง ถ้าเป็นบางโอกาส คันปลูกใส่กระถางแบบนี้ ลางเทื่อก็งาม เทื่อก็บ่งาม แล้วแต่บรรยากาศ บางโอกาสของเพิ่นนะ ว่าเพิ่นสิอยากงามยามใด ตะวันกำลังจะตกดิน แสงตะเว็นกำลังจะตกดินจ้า บรรยากาศยามแลง หดหญ้าจ้า หดหญ้า หดน้ำหญ้า ก็สิพาย่างนำอีตาเว็น มันสิทันบ่อีตาเว็น ก็จักสิหาคลิปหยังมาให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายอีตาเว็นรดน้ำหญ้า มือก็บ่ค่อยนิ่งปานใดเด้ คันได้ย่างนี่คือ เป็นตาลายตาเนาะพี่น้องเนาะ ตาแล้วก็ใส่ เปิดน้ำใส่สวน นี่ ตะเว็น อีตะเว็น พาไปเบิ่งอีตะเว็นตกดิน <laughs> ย่างนำก้นอีตะเว็นจนก็บ่ทัน พุ้น มุดปลายบักพร้าวไปแล้ว อีตะเว็นก็ได้ โอ้ หญ้ากำลังงามพี่น้อง โอ้ ผักขี้เหล็กต้นนี้ข้อยบ่ได้มาเก็บ นู่นต้นมะกอก ต้นมะกอกกำลังเป็นดอก มะกอกตำส้มเด้อจ้ะ มะกอก โอ้ย บักม่วงพี่น้องเอ้ย นี่สิให้เบิ่งดกดก บักม่วงเบานี่แหละ บักม่วงเบาข้อยนี่ ว่าแต่มันสิบ่ดกปานนี้ มันดกคักอีหลี เดี๋ยวก่อนเด้อ คันข้อยเปิดเบิ่งว่ามันแซ่บ ข้อยสิเอาลงมาดองอีก บ่แม่นมันเข้าแกนแล้วบ่ฮะ ย่านมันเข้าแกนอยู่ อันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ก็สิเสียงใดดังแหน่เด้อ เดี๋ยวข้อยจะไปหดสวนก่อน